โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการเขลางนคร บริหารงานโดย ดรสารติกรวงเขียว ผู้อำนวยการโรงเรียน นางกัญญารัตน์สุมนะ และนายประถมพงษ์ธรรมลังกา รองผู้อำนวยการ ข้อมูลโครงสร้างพื้นฐาน โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการเขลางนคร ตั้งอยู่บนพื้นที่ สองร้อยห้าสิบเอ็ด ไร่ สาม งาน สี่จุดห้า ตารางวา เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นม หนึ่ง ถึงม หก ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด เจ็ดร้อยห้าสิบสอง คน
การนำเสนอวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การใช้แหล่งเรียนรู้อัตลักษณ์วิถี บูรณาการการต่อยอดสู่ Soft Power ของสถานศึกษา ด้วยรูปแบบการบริหารสถานศึกษา MPPAIR Model โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการเขลางนคร ได้พัฒนาสถานศึกษา โดยการใช้แหล่งเรียนรู้อัตลักษณ์วิถี บูรณาการการจัดการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างทักษะชีวิต และทักษะอาชีพ สู่ School Soft Power โดยใช้รูปแบบ MPPAIR Model เพื่อให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ โดยการลงมือปฏิบัติ บูรณาการการจัดการเรียนการสอน โดยการใช้แหล่งเรียนรู้อัตลักษณ์วิถี ข้าวและถั่วเหลือง พัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้ครบทุกด้านตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่มีเป้าหมายชัดเจน ทั้งในด้านมาตรฐาน ตัวชี้วัด สมรรถนะ และคุณลักษณะ บูรณาการเนื้อหาที่สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน และอาศัยแหล่งเรียนรู้อัตลักษณ์วิถีของชุมชน และซอฟต์พาวเวอร์ผลิตภัณฑ์จากข้าวและถั่วเหลือง เพื่อให้นักเรียนได้สัมผัสประสบการณ์ตรง กับภูมิปัญญาของปราชญ์ชาวบ้าน และสามารถศึกษาวิธีการต่างๆ แล้วนำไปปฏิบัติได้จริง การบริหารสถานศึกษาด้วยรูปแบบ MPPAIR Model มีการประเมินผลทั้งระบบ Input Process Output Outcome และ Impact ซึ่งมีขั้นตอนการดำเนินงานภายใต้ระบบวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ที่ส่งผลให้เกิดประสิทธิภาพของการดำเนินงานดังนี้ จากแผนพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา ได้จัดทำโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โครงการส่งเสริมพัฒนาสถานศึกษามุ่งสู่ความเป็นเลิศศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง และงานสวนพฤกษศาสตร์ โรงเรียนพืชศึกษา ข้าวและถั่วเหลือง โครงการพัฒนาระบบการบริหารจัดการและพัฒนาสถานศึกษา โครงการพัฒนากิจกรรมเสริมหลักสูตร กิจกรรมทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้ โครงการปลูกวันแม่เกี่ยววันพ่อ การจัดการเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ สู่เป้าหมายในการพัฒนาผู้เรียน ผ่านรูปแบบการบริหาร MPPAIR Model ประกอบด้วย
หนึ่ง กิจกรรม M Meditation การสำรวจและประเมินสถานการณ์ จัดประชุมผู้บริหาร ครูและชุมชน เพื่อวิเคราะห์ จุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส และอุปสรรค สำรวจภูมิปัญญาด้านการเกษตรของผู้สูงอายุในชุมชน แผนที่ทรัพยากรการเรียนรู้ในชุมชน และฐานข้อมูลภูมิปัญญาท้องถิ่น สอง กิจกรรม P Positive Thinking การกำหนดวิสัยทัศน์และเป้าหมายที่ชัดเจน สร้างความคิดเชิงบวก ต่อการพัฒนาการศึกษา กำหนดเป้าหมาย ออกแบบแผนยุทธศาสตร์การพัฒนา สาม กิจกรรม P Positive Attitude การออกแบบหลักสูตรบูรณาการ สร้างทัศนคติเชิงบวก ต่อการเรียนรู้แบบบูรณาการ ออกแบบหลักสูตรที่เชื่อมโยงการปลูกข้าวและถั่วเหลือง กับภูมิปัญญาท้องถิ่น การต่อยอดผลิตภัณฑ์ และการตลาด สี่ กิจกรรม A Active Learning การจัดเตรียมแหล่งเรียนรู้ จัดทำแปลงนาและแปลงปลูกถั่วเหลือง เรียนรู้การเกษตรแบบบูรณาการ ประสานความร่วมมือกับเครือข่ายชุมชน ได้แก่ กลุ่มวิสาหกิจข้าวทิพย์ช้าง มหาวิทยาลัยราชมงคลล้านนา ในการจัดกิจกรรมและพัฒนาผลิตภัณฑ์ ห้า กิจกรรม I Inspiring สร้างแรงบันดาลใจ เชิญวิทยากรผู้เชี่ยวชาญ และเกษตรกรต้นแบบ สร้างเครือข่ายการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ผ่านกิจกรรม ปลูกวันแม่ เกี่ยววันพ่อ เพื่อให้นักเรียนมีทักษะการเกษตรแบบบูรณาการ สร้างผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพและมูลค่าเพิ่ม สร้างเครือข่ายการตลาดชุมชน หก กิจกรรม R Reflection การประเมินผลและสะท้อนคิด ประเมินผลการดำเนินงาน รวบรวมข้อมูลป้อนกลับจากผู้เกี่ยวข้อง วิเคราะห์ผลกระทบและความยั่งยืน ตลอดจนการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการเรียนรู้ของนักเรียน
ขั้นตอนการสร้างซอฟต์พาวเวอร์และการขยายผล สร้างเครือข่ายการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ พัฒนาสื่อประชาสัมพันธ์ และการตลาด จัดกิจกรรมแสดงผลงานและถ่ายทอดประสบการณ์ ขยายผลสู่สถานศึกษาและชุมชนอื่น โดยมีวิธีการดำเนินงานให้บรรลุผล ดังนี้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ศึกษาสภาพปัจจุบันและบริบทของชุมชน ศึกษาอัตลักษณ์วิถีชุมชน และวางแนวทางการพัฒนา โดยการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อสังเคราะห์แนวคิดและข้อมูลสารสนเทศของโรงเรียน ขั้นตอนที่ สอง กำหนดวิธีการสำรวจอัตลักษณ์วิถี การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน กำหนดประเด็นการศึกษา โดยจัดประชุมเชิงปฏิบัติการ ร่วมกับคณะกรรมการบริหารโรงเรียน ขั้นตอนที่ สาม การวางแผน แต่งตั้งคณะกรรมการศึกษา พัฒนาทักษะอาชีพ และทักษะชีวิตของนักเรียน เพื่อยกระดับอัตลักษณ์วิถีด้วยผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลือง สู่ซอฟต์พาวเวอร์ของโรงเรียน ขั้นตอนที่ สี่ ลงมือปฏิบัติให้บรรลุเป้าหมาย จัดทำโครงการพัฒนาบุคลากรของสถานศึกษา เพื่อสร้างความรู้ ความเข้าใจ ตระหนักในคุณค่าของการยกระดับอัตลักษณ์วิถี ด้วยผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลือง สู่ซอฟต์พาวเวอร์ของโรงเรียน พร้อมทั้งการจัดการเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างทักษะอาชีพ และทักษะชีวิตของนักเรียน ขั้นตอนที่ ห้า สรุปผล ถอดบทเรียน ติดตามผลการดำเนินงานโครงการกิจกรรม การยกระดับอัตลักษณ์วิถี ไปใช้ในการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลือง นำผลการติดตามมาถอดบทเรียน ปรับปรุง พัฒนา ขยายผล และเผยแพร่ การจัดการเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างทักษะอาชีพและทักษะชีวิตของนักเรียน
จากการจัดกิจกรรมส่งผลให้เกิดผลดังต่อไปนี้ ผลผลิต Output ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่บูรณาการเนื้อหาเข้ากับแหล่งเรียนรู้ ข้าวและถั่วเหลือง นักเรียนสร้างสรรค์นำเสนอผลงาน ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากข้าวและถั่วเหลืองสู่ชุมชน สามารถสร้างอาชีพ มีรายได้ระหว่างเรียน โรงเรียนมีเครือข่ายการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับชุมชน ผลลัพธ์ Outcome ด้านนักเรียน นักเรียนมีทักษะชีวิตและทักษะอาชีพเพิ่มขึ้น ได้เรียนรู้จากประสบการณ์ตรง เกิดแรงบันดาลใจในการเรียนรู้ ด้านครูและบุคลากร มีความรู้ความเข้าใจ และสามารถจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่บูรณาการอัตลักษณ์ท้องถิ่น ด้านผู้บริหาร มีสมรรถนะด้านการบริหาร และรูปแบบการบริหารที่เป็นแบบอย่างที่ดี ด้านสถานศึกษา มีซอฟต์พาวเวอร์จากผลิตภัณฑ์ข้าวและถั่วเหลือง และได้รับการยอมรับในฐานะต้นแบบการบริหารจัดการศึกษา ด้านชุมชน ได้รับการส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่น ผลิตภัณฑ์ของชุมชนมีมูลค่าเพิ่มขึ้น มีเครือข่ายความร่วมมือที่เข้มแข็ง
ผลกระทบ Impact ผลกระทบเชิงบวกในวงกว้างและระยะยาว ซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดของโครงการได้แก่ การสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจให้แก่ชุมชน จากการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากข้าว และถั่วเหลือง ซึ่งสามารถพัฒนาเป็นอาชีพและสร้างรายได้ในอนาคตได้ การอนุรักษ์และสืบสานภูมิปัญญาของปราชญ์ชาวบ้าน ได้รับการสืบทอดอย่างยั่งยืน ผ่านการเรียนรู้ของนักเรียนรุ่นใหม่ การขยายผลสู่สังคมวงกว้าง การเป็นต้นแบบให้สถานศึกษาและชุมชนอื่น ๆ ได้นำไปปรับใช้ เป็นการสร้างเครือข่ายแห่งการเรียนรู้ที่ยั่งยืน ได้แก่ นักเรียนนำเสนอโครงการยกระดับนวัตกรท้องถิ่นสู่สากล ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองแดงระดับภาค เรื่องการนำวัสดุเหลือทิ้งจากการเกษตร มาใช้เป็นวัสดุสำหรับเพาะเห็ด นักเรียนนำเสนอผลงานเผยแพร่ซอฟต์พาวเวอร์แก่ชุมชน และจำหน่ายผลิตภัณฑ์ถั่วเหลือง แก่นายธนากรดอนเหนือ อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ และหน่วยงานที่มาร่วมงาน เนื่องในวันสัมมนาเพื่อพัฒนางานวิชาการครั้งที่ เจ็ด ประจำปี สองพันห้า หกสิบแปด นักเรียนนำเสนอและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ถั่วเหลือง ให้แก่นายธนารัตน์สายเทพ นายอำเภอเมืองลำปาง และหน่วยงานที่มาร่วมงานในกิจกรรมปลูกวันแม่ ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ได้รับการคัดเลือกให้นำเสนอ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ตามรอยนักอ่านผ่านพระราชจริยวัตร ชื่อผลงานการเรียนรู้เชิงรุกเรื่องถั่วเหลือง โดยเทคนิค เค ดับเบิลยู แอล พลัส บูรณาการอัตลักษณ์ท้องถิ่น สู่การสร้างทักษะชีวิตและอาชีพอย่างยั่งยืน